อันนี้ผักบุ้งนะคะ ขึ้นเต็มร่องเลยนะคะเนี่ย วันนี้เราจะฉีด หมาแดงนะคะ เพราะว่าตอนนี้คูดร่องไม่ได้เลย เพราะว่าผักบุ้งมันเข้ามาในร่องนะคะ มันไปพัน ต้นอ้อยหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องฉีดยาฆ่ามัน เดี๋ยวเราถึงจะคูดร่องได้นะคะ ผักบุ้งเยอะมากเลยค่ะยอดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ใช้เป้ สิบสอง ลิตรนะคะ มันก็จะไม่หนักเป็นเป้พลาสติกนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าชาร์จแบต ผู้หญิงก็สามารถฉีดได้นะคะ หาจ้างเขาก็ยากนะคะ เพราะว่า ต้องจองคิวล่วงหน้านะคะ คนที่จะมาฉีดยาเนี่ยค่ะ อันนี้เราฉีดเฉพาะที่เป็น ผักบุ้งอย่างเดียวนะคะ เราไม่ได้ฉีดทั้งไร่ ทั้งหมดแปดไร่นะคะ จะฉีดก็ประมาณหนึ่งไร่ที่มันผักบุ้งขึ้นเยอะจนเรา คูดร่องไม่ได้นะคะ เราใช้หมาแดงฉีดนะคะ